เกิน เกินไปเป้า
อยู่ไหนวะ
ในห้องน้ำบอม
ห้องน้ำเล็กอะห้องน้ำเล็กอะ
ออกมาแล้วนะ
ปาเปอร์ใส่ไข่อะ
กูป้า
โอ้โหเฮียโดนของมันจริงอีก
ตี้ด้วยกันเปล่าวะ ไอ้เหี้ยคนละตี้ไอ้เหี้ย
เฮ้ยน็อกแล้วตัวนั้นน็อกแล้ว
ตัวไกลน็อกแล้วตัวไกลน็อกแล้วเหลือตัวบ้าน
ตัวไกลปลาไฟแล้วเอ้ยปลาควัน รู้สึกจะหมดว่ะใช่
บ้านยังไงมันก็ต้องออก อ่ะปลายิงควันเฉยเหรอ เออเฮีย เฮ้ยหลังยิงวะบอม หลังมากูหลังมากูเต็มเลย อ่ะตายเลย
ไม่ใช่มันตายวงด้วยว่ะไอ้สัตว์แม่งล้ากูควย
บอมเข้าบ้านกันบอมบนเขามี
ไอ้ที่ตัวกระสุนกูหมดว่ะ
เข้าบ้านทันใช่ปะ
เรือเครื่องมาแก้แค้นว่ะ
อืม
มาแล้ว
สามตัวนะ สามสาม โอ้โห กูแตก หมด
หมดแล้วนี่ว่า
อืม
ทางขึ้นอยู่ไหน
ยังไม่โดดอะ ไม่โดดวะ
น่าจะหลอกนี่โดนละมันยาว
โดดแล้วโดดแล้วโดดแล้ว เออ
อ๋อวงมันยาว ไม่น่าจะมันยาวหรอก
ตัวนี้มันมาละ
เออ
หน้าพี่
สวยพี่
บอทเปล่าวะเฮีย วิ่งโง่ๆ
ไอ้เหี้ยยังไม่กลางร่ม
โอ้ยไม่บอทวะของเต็มเลยตัวนี้ของโคตรฟูมาดิ
น็อกสอง
very good โบ
เฮ้ย อยู่นี่ตัวนึงอยู่ในบ้านปีนเข้าบ้านตัว เข้าบ้านฟ้า
น่าไปชุบเพื่อนเปล่า
ใช่ เชี่ยโคตรโหด
อ๋อไอ้ดาเซียคันเมื่อกี้ไงเนาะที่พี่ยิงมันอะ
เออ ชุบทันวะ
ทันทัน
เอ้ยไม่ถึงจะวิ่งไม่ทันวะเอ้ยอยู่ในบ้าน
เนี่ยล่วงดิ ล่วงสองดิ
สวยพี่เหลืออีกตัวเหลืออีกตัวพี่ล็อกไว้นะล็อกประตูให้ผมนะ
เออ ซ้ำไปก่อนทีหนึ่ง เครื่องไม่ต้องเล่น มีระบงระเบิดอะไรปะ
เฮ้ยหน้าต่างนี้พี่หน้าต่างนี้
ข้างเหรอซ้ำไปก่อนทีหนึ่ง เครื่องไม่ต้องเล่น มีระบงระเบิดอะไรปะ
เฮ้ยหน้าต่างนี้พี่หน้าต่างนี้
ข้างเหรอ ไม่เห็นวะ อันนี้น็อกซ้ำวะ
ล็อก อยู่ในบ้านเลย
รอแป๊บน้อง
ผมดึงเพื่อนอยู่นะ
โอเคโอเค เอาน้องรอเลยพี่ปาระเบิดเข้าหมดละ
ไอ้เหี้ย
วางระเบิดนะน้องเอ้าเฮีย
สาย พี่เจอเลยเนี่ยเจอเลย
เอ้าได้ระเบิดอีกเอ้า เอ้า
เอ้ย
โดนระเบิดโทนี่โดนระเบิดพี่เฉย
เนี่ยอยู่หน้าผมเนี่ยทางซ้ายเนี่ยเราไม่โดนไฟโดนไฟ
เออเออ ใช่เหรอ
หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน
เฮียก็ไม่ร่วง
สวย ไอ้เหี้ย เข้าบ้านกันแล้วพี่เข้าบ้าน
เออ
มีเหรอพี่ประตูเปิดไปเห็นแล้ว
มี ตรงไหนน้อง
ระเบียงเก็บ ชั้นล่างชั้นล่างหน้าห้องน้ำ
ไม่เห็นวะสโคปก็ไม่มี
ให้โนตี้24นะไอ้ที่นี่มั้ง OTWJ เนี่ยมั้ง
ล่าสุดอยู่หน้าห้องน้ำ
คุณตี้เฮีย น้องตรงไหนเพื่อนอ่ะ
ข้างบน
เดี๋ยวมันเดินแน่มาร์คส้มเดินได้ มันเดินแน่ เดินมาช่วยเพื่อนแน่
เฮียลืมใส่กระสุน
เดี๋ยวแล้ว
สวยเพื่อน
เดิน
ตายเพื่อน บอกแล้วมันต้องเดินไอ้เฮียเพราะยิงมันน็อกอะ
โอโดโบ
go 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 go
เฮ้เฮ้เฮ้เออ กี่ตัวกูลืมหมดกูลบเนี่ยเพื่อนไปยิงมันละ
ช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน ไอ้ฟิลิปปินส์ไอ้เหี้ย
ถามเพื่อน อีกตัวนึงนะหน้าพี่กิมอะ
อืม
หน้าพี่กิมอีกตัวนึงพี่
โอเคโอเค
มันชูเพื่อนเหรอ
เขาวิ่งก่อน
จิม
สวยหมดหมดหมด เฮ้ย เออหมด <coughs> หมดแล้วหมดแล้ว
ฟิลิปปินส์ไปฆ่าน้องเหรอ
บนหัวเพื่อนอะบนหัวเพื่อนบนหัวเพื่อนอะ
มีเหรอ
มีตัวหนึ่งตัวท้าย
ที่ไหนเนี่ย
บนหัวแหละบนหัวแหละเห็นไอ้นั่นแหละไอ้หน้าพี่อะ
ที่ไหนเนี่ย ตีกัดหรือว่าตีหนุน
ตีกัด
โอเค
พี่น่าจะมองเห็นนะเนี่ย น่าจะมอง
ออนออนออนวะ
หมดเทีย
Thank you, thank you, thank you.
ออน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 
ไปเท่าไหร่เท่าไหร่
อ๋อออนสิบห้าจอก ว่ามันน่าจะอยู่ห้องน้ำมาร์คส้มอ่ะเพื่อน ควันท่วมอ่ะ
2 กับ 1เพื่อนกูว่าไม่เอาดีกว่าเฮียหนึ่งโหดหมดพอดีเลยเฮีย
กูรอดูพวกวิ่งเข้าวงเลยเนี่ย
เออไอ้เหี้ยนะโหดนะไอ้เหี้ยปกติเนี่ย
โอ้ยขวาเยอะจัดเลยอะ
ซ้ายไม่วิ่งเข้าวงเลยเหรอวะ
Blue mark, blue mark. One squad, one squad.
เพื่อนซ้ายไม่วิ่งเข้าวงเลยวะ
ตี มักน็อก สาม
On my mark.
เอ้ย
เฮ้ยไปไหนวะ เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมันน็อกอยู่วะน่ะไอ้เหี้ยหมาผมอะ
อุ้ย
เฮ้ยใครสเปรย์อะไรอะ
ศพ
ยิงที่สามอ่ะ เพื่อนเรายิงที่มั้งสามแน่เลยวะ
Help, help.
ก็ถัดว่าแบบเออมันขึ้นมาเหี้ยวิ่งขึ้นอย่างเร็วเลย
เพื่อนมันมีสองตัวนะบนเขา
โอเคโอเค ตอนนี้เล่นบ้านนี้ก็ได้อะ พี่จะไปเล่นข้างนอก
ไม่ข้างนอกในชั้นหนึ่งอะผมในชั้นหนึ่ง สองหมด
ขึ้นมาอีกเลย
มาร์คกุยตัวเพื่อนหนึ่ง สองตัวมั้ง ใช่ปะ ไม่ปาควันแบบวะ
อ้าวเหี้ยงงงงงงดิ
เฮียกูน็อกกับเพื่อน
เดี๋ยวน็อกเพื่อน
กูเกือบน็อกไอ้สัส ขวายิงมั้ง
มามึงเหรอ
เออไกลๆเลยอะแถว
หน้าใกล้ด้วยนะมันจะต้นไม้ต้นที่สอง
สี่กูว่าสี่
ก็เผลอแม่งมันเผลอมันยิงฝั่งโน้นได้นะ
เราเดินหน้ากระดานอะ
นี่ เรายิงกัน
หลังเราไม่น่าเกี่ยวนะ
เพื่อนมันเงียบแล้วนะระวัง
เนี่ย
เฮ้ย นี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
น็อกสองอะนะ
เออ
ซ้ายล่างซ้ายล่าง
ไหนวะ
มากูเพื่อนมากู
หลังยิงวะ
สายล่างอะอยู่ไหนอะ เว้ย นี่ตีสิบตีสิบมันยิงที่ห้าเปล่า
มาเพื่อน
ไหน ชิดแล้วฮะ กูยังไม่เปิดเผยตัวนะเพื่อน
เฮ้ยมันเอาอันนี้เอาพี่เหรอ
กูรอเพื่อน
เฮ้ยมันสามารถหลังมันฟ้า
เฮ้ยเพื่อนไม่เป็นไรกูมองอยู่กูมองอยู่ปล่อยไปเลยปล่อยไปเลย
ยี่สามโอเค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 
กูรอเพื่อนมา
โอเคโอเค
วิ่งละวิ่งละ
กูรอเพื่อนมา
โอ้ขวายิงกูเฮีย
ไอ้ที่มันไม่น็อกได้ไงวะ
เฮีย
เปิดเพื่อน
เออไอสัตว์
จิ้มคุณตี้
เฮ้ยเฮ้ยอย่า
จิ้มคุณตี้นะขวา
ใช่เหรอ โอเคเพื่อน ขวาอยู่ไหนวะ
เออ
มึงรอดไปละ
ไกลๆเลยยิงกูไกล
ลงลงต่อไม่หนี
เออ
ไม่หรอก ช่วยเพื่อนแล้วแหละ
เงียบกริบว่ะ
ไปช่วยเพื่อนแล้ว
เออ น่าจะไปช่วยเพื่อนน่ะแหละ
อยู่นี่ตัวนึงนะ มองเราอยู่ด้วย
ไหนวะ
มาร์กเลย
นี่กระสุนมันไม่ได้แค่ฟาร์มสามชั้นเหรอวะ โอเค
เอา
ชัดเจน
มาแปะทีน้อง
อยู่ไหนวะพี่ชั้นสองใช่ปะ
ไปเลยมาตัวเดียวมาตัวเดียวไปเลยไปเลยไปเลยขึ้นไปฆ่าก่อนเราไปเลย
เอ้ยมันยืนเออเลยกูตกใจเพื่อน
เดี๋ยวพี่ดักรอเพื่อน อ่ะ
มันยืนเฉยไม่ยิงมันยืนเฉยอยู่ตรงกับตรงบันไดเนี่ยกูตกใจ
แล้วมันยิงมึงปะ
กูเลยยิงบ้อง
อ้าวแล้วมันไม่ได้ฟาร์มเหรอ
ไม่ฟาร์มนะ
ตายห้าตายหกเนี่ย
เอ้า มันทำอะไรวะมันหลุดเหรอ
ไม่มันเนี่ย
เดี๋ยวดูให้เดี๋ยวดูให้
นี่ยิงพี่นะ
ทีเจ็ดใช่ปะ มึงใครเนี่ย
เพื่อนมาชุบแล้วนะ
เออ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่
มีคนชุบนะ